ศุลีไตรสรณกุลนะคะ ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรองโฆษก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณถวัลย์ คุณนงวดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนท่านผู้ที่รับฟังอยู่ทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับช่วงปีใหม่นี้อยู่ที่ไหนฮะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
ฟังกลับบ้านที่ศรีสะเกษค่ะพอดี
อ๋อ
ค่ะตอนนี้ก็คือเข้าป่านิดนึงสัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดเจนต้องขออภัยด้วย
อ้าว อ๋อตอนนี้ตอนนี้อยู่ในป่าเหรอฮะ
ค่ะพอดีเข้าป่านิดนึงค่ะ
อ๋
อ๋อ
เข้าสวนค่ะเข้าสวนเข้า
อ
เข้า
ไร่
อ๋อเขาสวนเข้าไร่โอ้ยน่าอิจฉานะคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมีที่มีสวนมีไร่เนี่ยไม่ได้อยู่
สวน เนอะ
ค่ะ
ในสถานที่เสี่ยงที่มีการปาร์ตี้อะไรกันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะก็คือเข้าสวนเลยค่ะอยู่กันแบบครอบครัวอะไรเงี้
อ๋
อ๋
ยค่ะปาร์ตี้ก็มีบ้างแต่ว่า
อ
อ
ก็ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเลยค่ะก็กินเลี้ยงกันก็มีบ้างค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
อ๋อค่ะค่ะอ่ะก่อนอื่นเลยค่ะ
แล้วคุณถวัลย์กับคุณนงวดีก็คืออยู่กรุงเทพทำงานใช่ไหมคะ
โอ้
ยังทำงาน
คือเอ่อนอนหลับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะ
อ๋อค่ะ
ค่ะนอนหลับนะ
ก็คือวันที่สามเอ็ดเนี่ยก็คือนอนสี่ทุ่มอ่าพอเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามก็ลุกขึ้นมาหน่อยนึงหลังจากนั้นก็นอนข้ามปีเลย
นอนข้ามปี นอนข้ามปีค่ะท่านรองโฆษก
อ๋อ
ค่ะอ่ะก็ก่อนอื่นเริ่มแรกเลยนะคะก็อยากจะให้คุณไตรศุลีช่วยพูดกับพี่น้องประชาชนหน่อยนะคะว่าอย่างทีมโฆษกของเราเนี่ยนะคะก็มีท่านโฆษกด้วยแล้วก็หลายๆท่านเป็นทีมกันเนี่ยปีนี้เนี่ยคือเราวางแผนว่าเราจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างอย่างไรดีนะคะเพราะว่าก็น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่จะมีประเด็นหลายๆประเด็นนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่กำลังจะไล่เรียงออกมาด้วยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
คือเราก็เน้นการทำงานที่เป็นทีมนะคะแล้วก็มีการประสานงานกับกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะว่างานแต่ละกระทรวงที่เขาทำเขาก็จะออกสื่อสารของเขาใช่ไหมคะแล้วเราเองในทีมโฆษกเราก็จะออกมาพูดในภาพรวมแต่สิ่งที่ทางรัฐบาลหรือทางท่านนายกย้ำอยู่เสมอนะคะก็คือการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชนให้ข้อมูลที่จริงชัดเจนเราไม่สร้างความขัดแย้ง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือเวลาจะสื่อสารอะไรไปห้ามทำให้เกิดความขัดแย้งค่ะเน้นการทำงานเชิงรุกให้ข้อมูลที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทั้งสื่อโซเชียลมีเดียที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเปิดโทรศัพท์มาข่าวก็เข้าแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
รัวๆแล้วใช่ไหมคะก็คือมาจากทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Twitter ทุกอย่างก็คือประชาชนรับรู้ได้เร็วมากแต่ความเร็วเนี้ยค่ะมันก็ยังมีปัญหาในหนึ่งที่เราต้องจัดการนั่นก็คือ
ค่ะ อือฮึ
fake news
อืมค่ะ
ค่ะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วนี่ fake news ก็คือเยอะมากเหมือนกันประชาชนเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะเราก็เลยจะต้องมานั่งแก้ปัญหาโดยมีการศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลจากข้อมูลที่จริงจริงๆแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเลยที่ช่วยเรากระจายข่าวอะค่ะนี่ก็
อือฮึ อืม ค่ะ
อืม
ในเรื่องเชิงรุกแล้วก็ข่าวปลอมด้วยอีกช่องทางนึงนะคะที่เรามีก็คือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นหอกระจายข่าวค่ะคือเราจะเน้นลงไปถึงชุมชนเลย
อืม ค่ะ
โดยค่ะโดยเรื่องที่อยากจะเน้นช่วงนี้ก็อย่างเช่นวัคซีน
อืม
ประชาชนยังเกิดความกลัวอยู่นะคะในเรื่องของการฉีดวัคซีนหลายท่านในต่างจังหวัดอย่างบ้านของเองเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่กล้าไปฉีดวัคซีนกันยังมีแบบ
อืม
ยังมีการเชื่อข่าวลือหรือข่าวปลอมอีกมันทำให้เรารู้สึกว่าเออแสดงว่าการสื่อสารของเราจริงๆนั้นก็อาจจะแบบยังไม่ครบถ้วนนะเพราะว่าคนที่นี่เขายังยังเชื่อข่าวปลอมอยู่นะยังไม่เชื่อเราเลยค่ะก็อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้ไขนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม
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 คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสังคมออนไลน์ไหมครับคุณไตรศุลีเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนสามารถที่จะหาข้อมูลอ่านข้อมูลอะไรกันเองได้หมดบางทีก็มีข้อมูลแปลมาจากต่างประเทศโน่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้การที่จะเชื่อใครสักคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลน่ะว่าเขาจะเชื่อไม่เชื่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเราก็จะไปบังคับเขาไม่ได้ต่อให้เรารู้สึกว่าอันนี้มันถูกนะแต่เขาก็ไม่เชื่อ
เออ อืม
อื
ครับครับ
มค่ะ
อันนี้ก็ใช่ค่ะอันนี้ก็ไม่เชื่อก็เลยก็เลย
อืม
นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะที่กวางก็ค่อนข้างหนักใจเหมือนกันอันนี้คือหมายถึงว่ากวางเจอกับตัวเองว่าแบบ ไม่ใช่ฉันไม่จริงเราก็บอกว่าเอ้ยไม่จริงได้ไงก็กฎหมายเป็นอย่างนี้แบบหรือว่าแบบ
เออคุณคุณไตรศุลีไปอธิบายยังไงเขาก็บอกว่าก็แน่สิตัวเองเป็นรองโฆษกรัฐบาลเนี่ย
มันเป็นจริงไม่จริง หนูก็เจอแบบนี้บ่อยค่ะก็คือขนาดหนูแบบเออพูดเรื่องแบบ เรื่องจริงนะก็คือเราฟังมาจากครมเลยนะอะไรอย่างบาง
<laughs> อ่า
ค่ะ
เรื่องนะคะเราก็บอกไม่จริงเป็นไปไม่ได้นี่ไม่รู้เรื่องเลยไม่ดูโลกเราก็แบบโอเค
อ่า อืมอืม
หนูก็เลยแบบโอ้ทำยังไงดีเนาะอะไรอย่าง
อ๋อ
ครับ
เงี้ยค่ะ
คราวนี้มันมีเรื่องหนึ่งคุณไตรศุลีเรื่องที่ประชาชนเนี่ยบางทีเขาอาจจะเข้าไม่ถึงเรื่องการรับสวัสดิการต่างๆซึ่งตอนนี้รัฐบาลออกมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงหรือว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม
ค่ะ
ที่จะให้ได้รับสวัสดิการช่วยเหลือตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเรามีมีอะไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่อาจจะด้อยโอกาสอยู่ในที่อาจจะชุมชนได้เข้าถึงสวัสดิการเหล่านี้เต็มที่บ้างฮะ
ค่ะ ตอนนี้นี่คือเราเชิงรุกเลยนะคะอย่างอย่างทางโครงการต่างๆของรัฐเนี่ยอย่างที่จะออกมาล่าสุดก็จะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมคะเดี๋ยวปีหน้าที่เรากำลังจะมี
อืม
คือมีคนตกหล่นจากตรงนี้เยอะเพราะว่าเข้าไม่ถึงข้อมูลเข้าไม่
ครับ
อือฮึ
ถึงว่าอ่ะรัฐมีเปิดโครงการแบบนี้ด้วยเหรอเราก็เลยใช้แบบกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรือว่าอาสาสมัครที่ประจำท้องถิ่นนะคะที่เป็นผู้นำในท้องถิ่นนะคะคือเข้าไปเดินในชุมชนเลยร่วมกับอย่างถ้าเป็นบัตรสวัสดิการก็จะมีทางทีมธกสหรือทางออมสินของกระทรวงการคลังอะค่ะเข้าไปด้วยเหมือนตอนที่เราทำโครงการ
ค่ะ อืม
เมื่อปีที่แล้วอะค่ะที่ว่าจำชื่อโครงการไม่ได้ต้องขออภัยอันนี้ก็เป็นการ
ค่ะ เยอะ
ที่แบบผู้ป่วยติดเตียงที่จะได้รับเงิน
ๆค่ะ
ช่วยเหลือเนี่ยค่ะเราก็คือทางธนาคารก็คือเข้าไปถึงบ้านเดินไปดูถึงบ้านเลยว่า
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
หมู่บ้านนี้มีใครบ้างนะแล้วผู้นำชุมชนคุณก็ต้องเข้าถึงลูกบ้านคุณนะคุณต้องส่งข้อมูลให้ทางราชการนะคะว่าอ่ามีติดเตียงกี่คนคนยากจนกี่คนคนด้อยโอกาสกี่คนอันนี้คือท่านนายกก็คือให้ลงพื้นที่ทำชัดเจน
อืม
อืม
ทำสำรวจอย่างปีที่แล้วมันเราก็มีโครงการจ้างงานที่จ้างเด็กจบป.ตรีค่ะที่จ้างให้กระทรวงมหาดไทยแล้วอัน
อืม
ค่ะ
นี้ก็คือไปเก็บข้อมูลมาแล้วคือเหมือนกับว่าลงข้อลงพื้นที่เก็บข้อมูลชัดเจน
ครับ
ค่ะ
ค่ะปีหน้าก็มีอีกก็ลงเก็บ
คือคือ คุณไตรศุลีเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเนี่ยคือถ้าผ่าน ลักษณะของผู้นำชุมชนองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนเรื่องหนึ่งที่ผมเคยเจอแล้วก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านนะก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการเมืองท้องถิ่นมันค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะไปช่วยอะไรใครยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนละฝ่ายกับเขาเนี่ยบางทีเนี่ยอ่าใช่แต่ถ้าเรามีทางอื่นนะอย่างเช่นเอาน้องๆเยาวชนในท้องถิ่นในชุมชนมาเป็นจิตอาสาในการที่จะเข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องอะไรเนี่ยให้เขาถึงสวัสดิการได้เนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเหมือนกันนะคุณไตรศุลี
ค่ะ ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็จะทำเหมือนกันค่ะก็คือเราจะจ้างเด็กจบใหม่อะค่ะที่แบบ
เออ
อือฮึ
ไม่มีงานทำหรือว่าเป็นเพิ่งจบมามาเข้ามา จ้างให้เขาไปเดินลงชุมชนแล้วก็เก็บข้อมูลแบบนี้เพราะว่าอย่างที่อย่างที่คุณหมอพูดก็ถูกค่ะเพราะว่าการเมืองท้องถิ่นค่อนข้างรุนแรงเพราะอ่าฝ่ายฉันเธอไม่เลือกฉันฉันไม่ช่วยเธอหรอกอะไรมันก็มีอันนี้ก็
อ่า
อื
เออเออ
ต้องยอมรับจริงๆว่ามันมี
ม
เออ
อือฮึ
ก็เลยเนี่ยเราก็มีหน่วยงานของ
เออ
อ่า อำเภอค่ะกระทรวงมหาดไทยค่ะที่เป็น
อ่าอ่า
หน่วยงานหลักกรมการปกครองที่จะเข้ามาดูตรงนี้ให้อะค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็มี
นี่อยากจะเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนะคุณไตรศุลีผมไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอป้าคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเนี่ยเงินสวัสดิการไม่สามารถโอนเข้าบัญชีได้
ค่ะ
ทั้งๆที่เขาอยู่ในสิทธิ์ที่จะได้ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่ได้ก็บอกว่าบัญชีโดนอายัดไปติดต่อแบงก์แบงก์บอกว่าต้องไปเปิดบัญชีที่โน่นที่นี่อะไรต่างๆเขาเลยบอกว่าโอ้โหขี้เกียจทำแล้วยุ่งยากเหลือเกินไม่เอาก็ได้
อืม
ผมขับรถพาเขาไปที่ธนาคารที่เขาเปิดบัญชีนะ
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะปรากฏว่าบัตร
โอ้
เอ ที เอ็ม ที่เขาใช้อะตอนที่สมัครอะไม่รู้อีท่าไหนเขาไปสมัครเรื่องประกันชีวิตไว้ด้วย และปรากฏว่าขาดส่งพอขาดส่งปุ๊บเนี่ยเขาไม่มีเงินที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรอะในการรักษาบัญชีอะทุก
อืม
อืม
อย่างมันไม่สามารถเข้าบัญชีได้
ค่ะ
โอ
เราก็ไปปลดล็อกให้เขาแค่นั้นน่ะเขาก็ได้แล้ว
้
อืม
เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้จุดเล็กๆแบบนี้ในชุมชนเนี่ยถ้าเกิดเราหาทางที่จะแก้มันได้นะโอ้โหการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วไทยเนี่ยได้ได้เยอะเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่อันนี้อันนี้เดี๋ยวรับไว้ค่ะนะเป็นแนวคิดที่ดีเพราะว่าอย่างที่ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้จริงๆนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม เออ
อย่าง
ใช่
อืม
ธนาคารนี่เขาก็แทบไม่อยากจะไปเลย
ใช่ <laughs> แล้วบางทีไปนะเอ่อธนาคารเจ้าหน้าที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอเจอสวเข้าไปหน่อยนะโอ้โหพูดไม่ดีแล้วท่านก็เลย
อืม
ใช่ขี้เกียจอธิบายด้วย
น้อยใจบอกว่าเอองั้นก็อืมใช่ใช่อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องอื่นๆนะที่คิดว่า
อืมค่ะ
มันอันนี้ค่ะที่ที่แบบที่คิดว่าเอามาแก้ปัญหาที่บัตรประชาชนไปเดียวที่จะเป็นสมาร์ทการ์ดจริงๆอันนี้ท่านนายกย้ำมากที่แบบว่า
เออ เออ
อืม
ให้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆใช้ได้ทุกอย่าง
อืม
ก็ลองดูว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะที่บัตรใบเดียวทำได้ทุกอย่างจริงๆกดเงินถอนเงินอะไรเงี้ยท่านนายกอยากให้ มันเป็นสมาร์ทการ์ดจริงๆค่ะ
อื
ครับ
ก็มีอันนี้ที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้น
ม ค่ะ
อืม
คุณไตรศุลีคะอันนี้นงขอเรียนถามได้ไหมคะคือก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าอย่างเวลาทีมโฆษกหรือว่าตัวคุณไตรศุลีเองเนี่ย เวลาทำงานเรื่องของการสื่อสารกับประชาชนโดยโดยส่งผ่านแนวนโยบายหรือคำพูดหรือการฝากของท่านนายกมาสู่ประชาชนเนี่ยคือวิธีการทำงานในแต่ละวันนี่คือมีมีลักษณะวิธีการทำงานเป็นอย่างไรคะคือได้พูดคุยกับท่านนายกโดยตรงไหมหรือว่าท่านสั่งการอะไรมามาอย่างไรล่ะคะ
ใช่ค่ะก็จะถ้าเกิดพบกันท่านก็จะสั่งการโดยตรงนะคะโดยจะผ่านืไม่ว่าจะเป็นทางท่านโฆษกเองหรือว่าถ้าวันนั้นเจอ
ค่ะ อืม อ ม อืม
กวางหรือพิการ
อืม
ที่รองโฆษกอีกสองท่านนะคะก็จะเป็นการสั่งการโดยตรง
ค่ะ อืม
แล้วจะมีการสั่งงานผ่านไลน์บ้างถ้าเกิดต้องการความรวดเร็ว
อืม
นะคะถ้าเกิด
ค่ะ
อืม
ท่านรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่จะต้อง เร่งชี้แจงนะท่านจะชี้แจงแบบนี้ท่านก็จะส่งผ่านมาท่านอาศัยความเร็วอะท่านเป็นคนเร็ว
ค่ะ
อืม
ก็คือแบบถ้าเกิดปล่อยไว้นานประชาชนอาจจะเข้าใจผิดได้เลยค่ะท่านก็เลยต้องรีบให้ชี้แจงแล้วก็จะมีการพูดคุยอย่างถ้าเราแต่ช่วงนี้มันอาจจะลำบากหน่อยตรงที่ว่ามันสถานการณ์โควิดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
การพบการการประชุมกันก็ไม่ได้ไม่ได้เจอหน้าเท่าไหร่ก็จะเป็นในทางออนไลน์หรือโทรคุยกันมากกว่าก็จะมีการประชุมแชร์ข้อมูลกันว่าอ่ะใครพูดเรื่องไหนใครทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะโอ้ก็แสดงว่าคือท่านก็ค่อนข้างจะรู้ข่าวสารหลายๆเรื่องทันทันทันท่วงทีอยู่เหมือนกันใช่
อืม
ความช่วงปีใช่ค่ะ
ไหมคะ อ๋อ <laughs> โอเค
คืออยู่กับท่านต้องเร็วต้องทันคือแล้ว
อืม
อย่างหน่วยงานอื่นๆก็เหมือนกันค่ะก็จะมีการแชร์ข้อมูลกันอยู่แล้วแบบบูรณาการทำงานกันนะคะว่ากระทรวงนี้ทำอะไรหรือต้องแก้ไขยังไงก็ต้องถ้าเป็นเรื่องไหนที่กระทรวงไหนรับผิดชอบคุณก็ต้องไปจัดการทันทีนะคุณก็ต้องไปแก้ข่าวทันทีหรือว่าคุณทำผลงานอะไรมาคุณก็ต้องออกมาพูดให้ประชาชนฟังแต่ก็ว่าสิ่งหนึ่งที่บางทีประชาชนอาจจะยังไม่รู้นะคะหรืออาจจะยังเข้าไม่ถึงก็คือด้วยช่องทางที่ยังไปไม่ถึงนะคะหรือว่ายังไงอันนี้ก็อยากจะขอคำแนะนำเหมือนกันว่าทำไมบางข่าวประชาชนก็ไม่ไม่รู้ไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะ อื มคือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างมีรายละเอียดสำหรับบางเรื่องหรือเปล่าคะคุณไตรศุลีอย่างเช่นว่า คืออย่างอย่างประเด็นแม้ประเด็นใหญ่ๆหลักๆนะคะอย่างเช่นคนละครึ่งหรืออะไรก็ตามแต่พอมันลงไปในรายละเอียดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
คือ ก็ไม่รู้จะไปถามจากจากใครอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นละใช่อย่างเช่นว่าล่าสุดโอเคเราทราบว่ามีเฟสสี่นะแต่ว่าเอ๊ะแล้วเฟสสี่แล้วหมายความว่า
กับใครแล้ว
ต้องคนที่ได้เฟสสามอยู่แล้วต่อเนื่องไปเลยไหมอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าลงไปในรายละเอียดอย่างเช่นว่าช็อปดีมีคืนแล้วแล้วเราคนละครึ่งด้วยได้ไหมอันนี้คือมันจะเป็นในเชิง
ค่ะค่ะ
รายละเอียดที่จะนำไปปฏิบัติจริงจริงๆอย่างเงี้ยค่ะที่จะเกี่ยวกับประชาชนจริงๆแต่ว่าในภาพใหญ่เรื่องนโยบายอะไรอย่างเงี้ยนงว่าก็เคลียร์อยู่พอสมควรใช
ต้องไหนดี
อืม
่ใช่แบบนั้นค่ะ
ไม่ได้ที่อย่างเดียวจะต้องปรับปรุงเรื่องรายละเอียดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าประชาชน
คือคุณไตรศุลี เข้าสวนคราวนี้เนี่ยลองคุยกับชาวบ้านดูที่อยู่ใกล้ๆ <laughs> ว่าว่าได้รับสวัสดิการอะไรบ้างเนี่ยเออ
อือฮึ
เพราะว่า คือคนที่เขาเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเรียกว่ารัฐบาลออกมาแต่ละอ่าประเภทออกมาในขณะนี้เนี่ยคือเวลาเขาทำอะไรไม่เป็นปุ๊บเนี่ยเขาเขาใจร้อนนะเขาเครียดนะ
ค่ะ
แล้วเวลาที่ทำอะไรไม่เป็นเขาก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ทำดีกว่า
อือหือ
คือของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดทำไม่เป็นครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่มีกำลังใจที่จะทำครั้ง
ใช่ค่ะ ไม่อยากทำแล้ว
ไปทำต่ออ๋อ
ต่อไป แต่ถ้าคนที่ทำเป็นทำเพลินทำสนุกเนี่ยโอ้โหได้ตลอดเลยนะ
จริงอันนี้จริงจริงเพราะว่า
เออ
ป้าข้างบ้านหนูก็เหมือนกันคือลูกเขาไม่ยอมทำให้
อ่า
คือลูกเขาแบบ ไม่เอาแล้วแบบไม่อยากคุยกับแม่เพราะแม่ทำไม่เป็นอะไรเงี้ยแม่เขาก็ฉันไม่เอาแล้วฉันทำไม่เป็นอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่น่าอะไรเลยค่ะพี่
เออ เออ
อ๋อ
ใช่ใช่นี่แหละคือตอนนี้รัฐบาลที่ช่วยเข้าไปในหลายๆโครงการนี้บอกได้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้าถึงสวัสดิการพวกนี้ได้ดีและได้เร็วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะไปช่วยสว
ค่ะ
เอ่อหลายๆท่านได้เนี่ยชุมชนนั้นก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย
ค่ะ
อือหือ
แต่มันจะมีสักกี่ชุมชนนะที่จะมีแบบว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้จะไปคอยชี้แนะอ่าผู้หลักผู้ใหญ่
อือหือ
ค่ะ
หรือว่าสวเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคือ คือเขาเขาผ่านโลกมาเยอะอะแล้วก็คิดว่า จะให้เด็กรุ่นใหม่มาสอนเขาอ่ะเขาจะไม่ยอมรับอ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาดุมาด่ามาว่าทำไม่เป็นแบบนี้ก็บอกว่าอ่ะงั้นหยุดไม่ต้องมาสอนฉันแล้วฉันไม่เอาก็ได้
ค่ะ ประสบการณ์ส่วนตัวใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งสวหรือฝั่งคนรุ่นใหม่นะพี่ถวัลย์เนี่ย
เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องใจเย็นๆต้องเข้ามาช่วยพวกนี้นะฮะในขณะเดียวกันรัฐบาลก็บอกว่ามีโครงการเด็กที่จบใหม่ใช่
ใจเย็น
มีค่ะมี
ไหมน้องๆจบใหม่ก็จะเข้ามาช่วยเรื่องนี้ด้วย
ๆอืมค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะตอนนี้เรื่อง
ที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ตรงที่เลยค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตอนนี้ยังรับสมัครเอ้ยยังสมัครได้อยู่ไหมฮะ
เปิดหรือยังคะ
คือ ตอนนี้ยังไม่เข้าครม.เลยค่ะ
ยังไม่เปิด
อ๋อ
หมายถึงว่ายังไม่
อืม
อ๋อ
เปิดเลยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
เออเออ
คาดว่าเดือนหน้าเนี่ยเดือนมกราเนี่ยนะคะที่เราจะเปิด
อืม
จะมีโครงการ
ครับ
อ๋อ
รายละเอียดมากขึ้นตอนนี้เรา พอยังไม่เข้าครม.รายละเอียดมันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเราก็เลยคิดว่าให้เข้าทีเดียวแล้วเราพูดทีเดียวจะได้ชาวบ้านจะได้ไม่สับสนเนี่ยค่ะ
อืมอืม นี่ผมว่ารถธงฟ้าเนี่ยน่าจะมีโครงการนี้ช่วยด้วยนะ ตอนนี้ใครยังไม่สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเชิญได้เลยรถธงฟ้าจะบริหารจัดการสมัครให้คุณ
แล้วแต่
เอ่อพ่วงกันไหนหลายหน้าที่
ค่ะ
เออ
ร่วมกันไปเนาะระหว่าง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะท่านรองโฆษกคะก็คุณผู้ฟังถามมาประเด็นเนี้ยค่ะอย่างเช่นเอ่อถ้าถ้าใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนแล้วจะใช้คนละครึ่งด้วยได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เราสามารถใช้ช็อปดีมีคืนได้ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวมันจะมีเฟสสี่คนละครึ่งเนี่ยมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไหมคะหรือว่าใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช้ได้
ใช้ได้ไหมคะ
คือตอนตอนนี้ใช่ค่ะตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ค่ะยังไม่มียังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคนละครึ่งจริงๆก็ยังไม่ได้เข้าครม.นะคะ
ค่ะ
รายละเอียดมันก็เลยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าที่มีที่เข้าก็คือเหมือนอนุมัติว่าจะมีโครงการคนละครึ่งแต่เดี๋ยวรายละเอียดก็ต้องเข้าครม.อีกทีนึงตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังจัดทำรายละเอียดอยู่ว่าอ่าสรุปแล้วคนที่ได้เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยจะทำยังไงจะมีสิทธิ์ได้เฟสสี่เลยไหมไม่ต้องสมัครใหม่ไหม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
หรือคนที่ไม่เคยสมัครเลยจะได้เงินเท่าไหร่อันนี้ในรายละเอียดตรงนี้ค่ะยังไม่ออกมาค่ะต้องใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวรอคาดว่าเนี่ยสัปดาห์หน้าน่าจะพอรู้แล้วค่ะ
อืม ค่ะอ๋อแต่ว่าเอ่อคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะช็อปดีมีคืนแล้วจะตัดเสียสิทธิ์คนละครึ่งด้วยหรือเปล่าอันนี้อัน
อ๋อไม่ไม่เสียค่ะอันนั้นอันนั้นใช้ได้ค่ะ
ไม่ อ๋อไม่เสียสิทธิ์นะคะโอเคเ
ค่ะ
อืม
อ่อส่วนว่าจะต้องลงทะเบียนเฟสสี่ใหม่หรือไม่อันนี้พอจะตอบได้หรือยังคะ คนที่อยู่ในเฟสสามเดิมอยู่แล้ว
แต่ว่าเท่าที่เท่าที่มานะคะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้คือหมายถึงว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าตอนที่มีการพูดคุยกันในครม.คือคนที่ลงทะเบียนแล้ว
ค่ะ
ก็สิทธิ์จะเข้าให้โดยอัตโนมัติ
อ๋อ
อื ม
ค่ะค่ะ
แต่อันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องขอแบบเข้าครม.นิดนึงเพราะว่า
ครับ
จากที่คุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสรุปมาอย่างนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
หรือเปล่านะคะก็เลยยังไม่อยากจะ
ครับ
มาค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอรอเพิ่มเติม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวงวดสี่นี่
รอใจเย็นนิดนึงรอไม่นานเกินรอค่ะ
เอ่องวดสี่งวดสี่นี้ให้เยอะกว่างวดหนึ่งถึงสามได้ไหมฮะ
อันนี้
<laughs> ฝากบอกท่านนายก
อันนี้ยังไม่ตัวเลขยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะให้เท่าไหร่กำลัง
เออนี่บางคนบอกว่าโอ้โหยังจ่ายไม่หมดเลย
รวบรวม
<laughs> บางคนบอกว่าโอ้เดือนแรกก็หมดแล้ว เออแต่ว่าเป็นโครงการที่หลายๆคนชอบแล้วก็รู้สึกว่าเออโครงการนี้มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่อนข้างดีนะฮะ
<chuckles>
จริงๆค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ อ่ะช่วงสุดท้ายคุณไตรศุลีมีอะไรจะฝากกับท่านกับประชาชนไหมคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็พี่น้องประชาชนเดินทางกลับกรุงเทพหรือเดินทางกลับไปทำงานเยอะนะคะมันก็เป็นห่วงในเรื่องของอุบัติเหตุเมาแล้วขับ ก็อยากจะให้เดินทางปลอดภัยนะคะถ้าเกิดง่วงแล้วก็พักอย่าอย่าไปฝืนนะคะช่วงนี้ก็อุบัติเหตุเยอะแล้วก็โควิดอันนี้ก็สำคัญสายพันธุ์ใหม่มา
ค่ะ
ต่อให้เป็นสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เก่าหรือจะใหม่กว่านี้นะคะเราก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมหน้ากากอนามัย
ค่ะ
เว้นระยะห่างแล้วก็อย่าอย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะคะใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็อยากจะให้ไปฉีดวัคซีนกันด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับ เดินทางกลับปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดี
Happy New Year ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณไตรศุลีไตรสรณกุลเป็นคนภูมิลำเนา
ค่ะ